นายสุรพล เศวตเศรนี ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานในการลงนามความร่วมมือกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โดยมีนายชานะเอี่ยมแสง รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นลงนามร่วมกัน ในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยว ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 10 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การลงนามความร่วมมือครั้งนี้ มีคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดทุกจังหวัดทั่วประเทศเข้าร่วม และในโอกาสเดียวกันนี้ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มอบเงินสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้จำนวน 80 โรงเรียน โรงเรียนละ 100,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 8 ล้านบาท ให้กับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อมอบให้กับหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานต่อไป
ครับวันนี้ก็เป็นการลงนามนะครับระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ว่าในเรื่องของการที่เราจะไปเปิดศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวนะครับในโรงเรียนทั้งหมดทั่วประเทศ 80 แห่งนะครับคือเดิมเนี่ยเรามีอยู่แล้ว 4 แห่งนะครับแล้วเราก็ต้องการที่จะทำในลักษณะของการเผยแพร่ตั้งเป็นศูนย์บ่มเพาะในเรื่องของความรู้ด้านการท่องเที่ยวเนี่ยให้ ทั่วทั้งประเทศนะครับ
การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างความรู้ ทัศนคติ ค่านิยมด้านการท่องเที่ยวในท้องถิ่นของตน แก่เยาวชน ให้เห็นถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การสร้างงาน สร้างอาชีพ ด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศ เป็นการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ต่อไป